สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้มีข่าวสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 40 สำนักงานประกันสังคมโอนเงินคืนนะ ที่ทุกท่านจ่ายเกินไปนะครับ สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 40 มีการโอนให้แล้วกว่า 2.8 ล้านคน คำถามคือ แล้วคนที่ไม่ได้จะทำอย่างไรนะครับ เลขาธิการประกันสังคมเผยโอนเงินคืนให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ไปแล้วกว่า 2.8 ล้านคน แจ้งกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินคืนรีบตรวจสอบสาเหตุ ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th แจ้งจะโอนอีกรอบก็คือวันที่ 14-16 กันยายน 2565 นี้ เดี๋ยวเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมผมจะแนบลิงก์ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ นายประสงค์ ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงผลการดำเนินการคืนเงินสมทบ ของผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ที่นำส่งเงินสมทบไว้เกินจำนวนเงินที่ต้องชำระ โดยวิธีโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนรอบที่ 1 ซึ่งสำนักงานประกันสังคมได้โอนเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา วันละ 1 ล้านคน โดยโอนเงิน คืนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ไปแล้วจำนวน 2,884,909 ราย โอนเงินสำเร็จ เป็นจำนวนเงิน 402,289,546 บาท ทั้งนี้ยังมีกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 40 อีกจำนวน 250,533 รายที่โอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากสาเหตุผู้ประกันตนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประชาชนจำนวน 243,992 ราย บัญชีปิดจำนวน 4,218 ราย ไม่มีบัญชีจำนวน 1,146 ราย บัญชีติดเงื่อนไขกรณีรายการ Direct Debit จำนวน 39 ราย เลขบัญชีไม่ถูกต้องจำนวน 9 ราย และไม่สามารถทำรายการได้ เนื่องจากบัญชีไม่เคลื่อนไหวจำนวน 1,130 ราย จึงเป็นสาเหตุ ให้ผู้ประกันตนยังไม่ได้รับเงินคืนในรอบแรก สำนักงานประกันสังคมขอแจ้งให้ผู้ประกันตนรีบดำเนินการตรวจสอบข้อมูลตนเองเป็นการด่วน โดยสำนักงานประกันสังคม ได้นำเข้าข้อมูลระบบ ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th เพื่อให้ตรวจสอบว่า ตนเองอยู่ในกลุ่มที่โอนเงินเข้าบัญชีไม่สำเร็จเพราะสาเหตุอะไร ในวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เป็นต้นไป เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวต่อไปว่า พร้อมย้ำไปยังผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ที่มีสิทธิ์จะต้องผูกบัญชี พร้อมเพย์ด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคาร ให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ 8 กันยายน 2565 นี้ ทั้งนี้ สำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 40 กลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินคืนในรอบแรกผ่านบัญชีพร้อมเพย์ พร้อมกับกลุ่มที่ เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ในรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กันยายน 2565 ก็คือใครยังไม่ได้รอบนี้ท่านเข้าไปเช็คข้อมูลที่เว็บไซต์ที่ผมจะแนบให้นะครับ ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จท่านก็จะได้รับเงิน ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กันยายน 2565 ใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามสายด่วนกระทรวงแรงงานได้ที่ เบอร์ 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นี่คือข่าวสารที่แจ้งให้ ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ